หมกหัวปีหมูสามชั้นยั่วๆจ้าพามาทำพริกแกงด้วยตัวเองเลยนะ
นี้เราจะ
เราไปขุดข่ามาหัวใหญ่มาก ไปเก็บมะกรูดนะ ทุกคนก็ดูมันจะมีเสียงบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแทรกอยู่ในคลิปวิดีโอแบบน่ากลัวมาก คือเสียงมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอก แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเราไม่ชอบสัตว์ชนิดนี้อ่ะทุกคนเข้าใจไหมไอตัวเนี้ยมันอยู่หลังบ้านเรานี่แหละ แต่ว่าคือแบบ เวลาเราเห็นมันทีไรอ่ะเราวิ่งหนีมันตลอดเลยนะ
เราก็ไม่ค่อยชอบ
ชอบจิ้งจกเหมือนกันนะ มีใครเป็นเหมือนเราบ้างอะไรที่เป็นจุดๆนะเราคือไม่ใกล้เลย
อะไร
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นโรคกลัวจุดแล้วอ่ะคนหนึ่งอ่ะ ใครเป็นเหมือนเราบ้างคอมเมนต์เลยนะกุหลาบก็ไปสวนนะ
ก่อนคุณนาย
ได้หัวปีมาหัวหนึ่งไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปอันนี้นะก็ได้มาจากสวนบ้านของเราเองนะ คุณหญิงแม่กับคุณพ่อเนี่ยก็ช่วยกันปลูกกันสองตายายนะทุกคนว่างๆเราจะพาไปชมสวนพ่อกับแม่นะคะ
คน
ทุกคนมีต้นกล้วยประมาณร้อยต้น แต่ตอนนี้เนี่ยยังต้นเล็กอยู่นะ ก็ยังไม่ใหญ่มากก็ดีอยู่เหมือนกัน มาดูเราทำกันต่อเลยนะทุกคนเราก็หั่นกันให้เรียบร้อยเลยนะ ก็คือเราจะใช้ส่วนผสมก็คือข่าที่เราไปขุดมาเนี่ยมาล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นแบบนี้เลยข่าอ่อนนะ
ที่เราใช้ก็เป็นข่า
เพราะว่าเราขุดได้ข่าอ่อนสำหรับใครที่ขุดได้ข่าแก่ก็ใช้ข่าแก่ได้เหมือนกัน
ตะไคร้นะคะซอยตะไคร้เลยนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะที่จะรอไปตำกันนะ
เพื่อ
แล้วก็ใบมะกรูดนะ เราจะซอยแบบนี้นะคะ เก็บไว้ แล้วเราจะเอาเครื่องทั้งหมดที่เราทำไว้เตรียมไว้เนี่ยมาปั่นในเครื่องเลยนะคะ
แล้ว
ทุกคนก็ปั่นให้ละเอียดเลย
เครื่องปั่นตัวดีตัวเดิม no sponsor นะคะ จะพังอยู่แล้วเนี่ยทุกคนก็มาดูพริกที่เราปั่นนะ
เนี่ย
มันก็ไม่ได้ละเอียดมากอะไร แต่ว่าเราจะมาตำกันอีกที ซึ่งเรามีครกหินอยู่ที่บ้านจ้า เราก็มาตำกันเลยนะคะนี่มันต่างกันมากๆทุกคนครกเล็กแต่ว่าสากเนี่ยใหญ่แล้วก็หนักมากๆ
กับสากคน
เราต้องใช้แรงอันมหาศาลของเรานะคะ ซึ่งเราเองก็ตัวเล็กมากๆเช่นกัน ก็คือไม่ยอมแพ้ต่อไปค่ะ
คือ
เพราะว่าอาหารเมนูนี้เนี่ยคือมันแซ่บมากๆนะคะ แล้วก็อีพ่ออีแม่เนี่ยก็อยากกินหลายวันแล้ว เราก็เลยจ้าหมูสามชั้นรัวๆแบบไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิ่มนะ
มาเลยจัด
บอกเลยว่าวันนี้หมูสามชั้นคือเยอะมากไม่มีหมูสามชั้นไม่กินหมูก็ใส่ไก่ใส่อะไรก็ได้ที่เราชอบเลยนะ
มาก
บางคนก็ใส่ปลาดุกใส่อะไรได้ทุกคน แต่ว่าวันนี้เราจะมาผัดกันก่อนนะ เพราะว่าพริกแกงของเราน่ะจะได้หอมนะคะ ทุกคนเราก็ผัดพอให้พริกแกงหอมเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยที่เราผัดแล้วเราเอามาผสมกับหัวปีแบบนี้เลยนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะ เฟิร์นเนี่ยจะปรุงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่สุกนะคะ เราจะใส่ข้าวเบือลงไป ข้าวเบือก็คือ ข้าวเหนียวที่แช่น้ำนะคะ แล้วก็มาตำให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นใส่ปลาร้าแล้วก็ปรุงน้ำตาลนิดหน่อย ใครไม่ใส่ก็แล้วแต่ แต่เราใส่นะคะ แล้วก็น้ำปลามะนาวไม่ต้องใส่มะนาวนะ
คน
แล้วก็ใส่ผงอร่อยลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำกันเลย เราใช้ใบตองมาปิดอย่างนี้ แล้วก็เอาฝามาปิดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอาไฟแรงเกินไปยี่สิบ
ผ่านไป
นาทีไวเหมือนโกหกนะทุกคน เราจะมาคนมันก่อนนะคะ ว่าเออกลัวใต้ล่างเนี่ยมันจะติดกระทะนะ แล้วก็มาคนใหม่แล้วเรียบร้อยทุกคน
นี่
น่ากินมาก
ร้อนๆเลย อันนี้เป็นหมกหัวปีใส่หมูสามชั้น แล้วก็ทำพริกแกงเองด้วย กับข้าวเหนียวร้อนๆมาจะมากินให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ข้าวเหนียวของเรา ทำเองทุกอย่างจะอร่อยหรือไม่ไม่รู้อ่ะมากินกันเลยนะคะ ก็มากินข้าวเหนียวนุ่มมาก อืม อืม มา อืมเผ็ด อืม อร่อยมาก เราไม่มีผักกับแกล้มนะ ไปทำตามกันได้อร่อยมาก แกงหัวปีเอ้ยไม่ใช่ หมกหัวปียั่วๆจ้าอร่อยมาก ไปทำกันกินนะ อร่อย บ๊ายบายอร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก